สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ คลิปนี้มาแนะนำครับวันจันทร์ ท่านผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เงินนะครับ วันจันทร์ไปธนาคารครับ ถ้าท่านไม่ไปธนาคารแห้วไม่ได้เงิน หมื่นห้าพัน แน่นอน มีใครบ้างครับที่จะต้องไปธนาคารดูครับ หนึ่งครับคนที่ยังไม่ได้เงินที่มีสถานะ แก้ไขข้อมูลบัญชีรับเงินนั่นแหละครับ ถ้าท่านยังไม่แก้หรือว่าแก้แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน ไปธนาคารครับไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ครับผูกบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขบัญชีธนาคารกับเลขประชาชนเข้าด้วยกันเขาเรียกว่าบัญชีพร้อมเพย์เลขธนาคารกับเลขประชาชนเข้าด้วยกัน โดยให้เลือกบัญชีที่ยังเดินสะพัดยังฝากยังถอนเงินได้ตามปกติไปทำพร้อมเพย์กับธนาคารนั้นนะครับนี่เขาเรียกว่า มีธนาคารที่ยังเดินสะพัดอยู่บัญชีไหนธนาคารไหนก็ไปธนาคารนั้นเจ้าของบัญชีไปครับ ไปพร้อมด้วยบัญชีธนาคารและบัตรประชาชนไปทำด่วนครับ ไปวันจันทร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไปเลยอังคารถัดไปก็จะได้เงินไม่งั้นก็จะรออยู่อย่างนั้นนะครับ อ่าอันนี้กลุ่มที่ ต้องแก้ไขบัญชีนะครับ ไปได้ทุกธนาคารตามที่บัญชีตัวเองจะทำพร้อมเพย์นั่นแหละครับ เมื่อทำพร้อมเพย์แล้วระบบมันจะวิ่งหาพร้อมเพย์และจ่ายเงินให้เราเองในวันอังคารถัดไปนะครับ กลุ่มสองที่ต้องที่จะต้องไปธนาคารกลุ่มทบทวนสิทธิ์ ใครที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วแต่สถานะยังไม่เปลี่ยนเลย ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลทบทวนสิทธิ์อยู่นะและก็ยังไม่เห็นผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปหาเลย ไม่เห็นกันกับผู้พิทักษ์สิทธิ์อ้าวรอไม่ได้แล้วครับถ้ารอเนี่ยจะเสียโอกาสเพราะวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นต้นไปถ้าท่านไม่เห็นผู้พิทักษ์สิทธิ์ เขาจะถือว่าท่าน ถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ไปธนาคารกรุงไทยฟังดีๆนะครับ กลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ไว้แล้วแต่ยังไม่เจอกันกับผู้พิทักษ์สิทธิ์ ไปธนาคารกรุงไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ไปธนาคารอื่นไปธนาคารกรุงไทยอย่างเดียวเริ่มไปตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปหมดเขตยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับถ้าหลังจากนั้นท่านยังไม่ไปธนาคารกรุงไทยถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับไม่ได้เงิน หมื่นห้าพัน แน่นอน ไปธนาคารกรุงไทยเอาอะไรไปด้วยหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนสองรูปถ่ายตัวเอง สาม รูปถ่าย การประกอบอาชีพสี่หลักฐานที่ยืนยันได้ว่าท่านประกอบอาชีพจริงตามที่ท่านทบทวนสิทธิ์ไปไปนะครับถ้าท่านไม่ไปธนาคารกรุงไทย ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าหลังวันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วเขาตัดสิทธิ์นะครับ สำหรับคนที่ไม่เห็นผู้พิทักษ์สิทธิ์ แต่กระทรวงการคลังได้แถลงมาว่า กลุ่มนี้แหละจะมี เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์ท่านให้ท่านไป ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยอยู่นะครับ อ้าวถ้าท่านรอ เอส เอ็ม เอส ก็รอถ้าไม่เห็น เอส เอ็ม เอส ก็ไปเองเลยนะครับกรุงไทยอย่างเดียวนะครับ มาดูกลุ่มสามที่จะต้องไปธนาคารอย่างแน่นอน ก็คือกลุ่มร้องเรียน กลุ่มร้องเรียนทุกกรณี หมายความว่าท่านลงทะเบียนไปแล้วยังไงก็แล้วแต่แต่ท่านยังไม่ได้เงินอยู่ นะ ต้องไปร้องเรียนทุกกรณีเลยไปได้สามธนาคารครับตัวนี้คือธกส กรุงไทยออมสินนะครับ สามธนาคารของรัฐเขารับร้องเรียนเช่นท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จท่านอยากจะไปร้องเรียน ไปธกสกรุงไทยออมสินทบทวนสิทธิ์ไปทันเพราะว่าเขาปิดปุ่มทบทวนสิทธิ์ไปก่อนอย่างนี้จะทำยังไงก็ไปร้องเรียน ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไม่ทันเพราะเขาปิดแล้วปิดปุ่มส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยปิดหรือยัง น่าจะปิดแล้วนะ ก็ ไป หลงผิดไปกดปุ่มยกเลิกโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วอยากจะได้เงินอยู่ไปอ่ะไปในกรณีอื่นๆอีกที่ไม่ได้รับสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคิดว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ก็ไปร้องเรียนได้ทุกกรณีที่ กรุงไทยออมสินธกสเริ่มไปวันจันทร์นี้เลยนะครับหมดเขตยี่สิบเก้าพฤษภา ถ้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภา ไม่ดำเนินการใดๆเลยก็ไม่ได้เงินแห้วแน่นอนครับ สวัสดีครับ